ขอสองที่นั่งนะตอนแรกผมขอสองที่นะครับท่านบอกว่าให้แจ้งชื่อด้วยนะ ผมก็แจ้งไปเลยนะผมกับภรรยาของผมนะไปสองคนตอนแรก แต่ว่าตอนเช้าขึ้นมาผมบอกว่าไหนๆผมจะไปแล้วอะไม่รู้ครับไม่ได้แจ้งอีกสองสามคนผมคิดในใจว่าผมจะพาใครไปผมโทรหาเขาทันทีตอนเช้าเลยหาทุกคนเลยที่ผมคิดได้ครับว่ามันต้องไปแล้วบอกทุกคนแล้วว่ามันต้องไปต้องไปที่กรุงเทพแล้วผมวิ่งรถจากระยองนะโทรไปด้วยคุยไปด้วยแล้วปรากฏว่าผมก็โทรไปหาพี่สาว อีกคนหนึ่งไปด้วยผมก็ไปหอบท่านขึ้นรถมาเลยโดยท่านก็ไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับก็ไปด้วยกันพอไปพอไปถึงแล้วปรากฏว่านะครับคนนู้นก็อยากสมัครคนนี้ก็อยากสมัครนะครับพี่ที่ไปด้วยก็อยากสมัครไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรโทรไปยืมน้องสาวก็มาสมัครนะครับมันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยเจอนะฮะว่าธุรกิจนี้พอไปเห็นอาจารย์วิชาติอาจารย์ให้ความมั่นใจในเรื่องของว่า ท่านเนี่ยอยู่ในวงการคอมพิวเตอร์มานะฮะสามสิบปีท่านเห็นแอปนี้เห็นแพลตฟอร์มเห็นแพลตฟอร์มแล้วเห็นพวกเอ่อเรียกว่าอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องระบบของของหลังบ้านของ Fingo เนี่ยมันใหญ่มาก มันใหญ่แล้วผมเองก็ผมก็เคยทำธุรกิจนะฮะ ต่างประเทศมาผมเห็นเรื่องของเว็บไซต์ของเขาอะไรต่างๆนะมันสู้ของ Fingo ไม่ได้เลยนะครับเพราะอเมริกาแบบว่าระดับลงทุนทำเว็บไซต์เป็นร้อยล้านเนี่ยยังสู้ของ Fingo ไม่ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าแพลตฟอร์มหรือแอปของ Fingo เนี่ยมันใช้บุคลากรใช้ใช้เขาเรียกว่าศักยภาพใช้ต้นทุนสูงมากใช้ความรู้โน้ตฮาวต่างๆสูงมาก ก็เลยตัดสินใจนะครับลุยตั้งแต่วันนั้นผมทำธุรกิจ Fingo สิบวันผมเป็น เอ เอ็ม นะครับซึ่งตั้งแต่ทำ Fingo วันนั้นนะฮะผมมีเงินติดตัวจริงๆนะครับคือสาม สี่พันบาท สี่พัน บาทแต่สมัครสองคนที่สมัครสองคนคือยังไงตัวเองสมัครเสร็จแล้วนะครับก็สมัครให้แฟนต่อเลยเพราะอยากรู้ระบบอยากพิสูจน์ระบบว่า ว่ามันสมัครเสร็จแล้วมันได้ตังค์มันเป็นแบบไหนผมก็ตัดสินใจสมัครเองเสร็จปุ๊บนะของตัวเองเสร็จแล้วของแฟนผมสมัครเองเลยสวัฒนากรไม่ต้องนะผมอัพเองเลยทำเองทุกอย่างจบแล้วก็เห็นเงิน Fingo มันดัง Fingo เข้ามาในในแอปทันทีผมตบตัวเองเลยนะตบกระเป๋าตังค์ตัวเองเลยว่า ผมไม่ลำบากอีกแล้ว อ่าผมพูดกับตัวเองแล้วบอกแฟนแล้วเราไม่ลำบากอีกแล้วถ้าเป็นแบบนี้แบบนี้นะผมไม่จนอีกแล้ว นะแค่นั้นเองผมแนะนำวันละคนวันละสองคนวันละคนสองคนแล้วก็สอนทีมงานด้วยนะครับตั้งแต่ทำ Fingo มาจนถึงวันนี้นะครับ สองเดือนพอดีเลยเป็น เอ ที ผมไม่มีวันไหนที่ไม่เคยได้ตังค์จาก Fingo เลย ผมทำสิบวันนะครับผมเป็น เอ เอ็ม วันที่สิบสองแฟนผมเป็น เอ เอ็ม
คือใครเรียกอะไร บ้าน เรียกรถดับเพลิง
คือ คือบอกตรงๆว่ามันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยคือไม่เคยคิดว่าเรามาเจอนะฮะกับวิกฤตจริงๆแล้วมันเริ่มวิกฤตแล้วล่ะครอบครัวปัญหาเรื่องการเงินอะไรต่างๆก็วิกฤตนะครับผมเคยคิดว่าเออเรามีมีหนี้อยู่ประมาณล้านหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะหาเงินใช้หนี้เราได้แต่คิดแล้วได้แต่ทำพยายามทำธุรกิจเครือข่ายอะไรต่ออะไรนะคิดว่าสักวันเราจะใช้หนี้ให้หมด ได้แต่คาดหวังคิดว่าสักวันคงใช้หนี้หมด แต่เอาเข้าจริงๆครับมันได้แค่ใช้จ่ายเท่านั้นเองมันไม่เคยทำให้เราได้กินได้ยังอยู่สบายเลยแต่พอมาเจอ Fingo เชื่อไหมครับมันเห็นเลยว่าวันนี้หนี้นะฮะในระยะเวลาเงินล้านเนี่ยฮะคิดว่าไม่น่าจะเกิน สองสาม เดือนนะผมปลดหนี้ได้หมดเลย เพราะอะไรครับผมจะเป็น เอ ที ทั้งทั้งสองคนนะผมก็เป็นแฟนผมก็เป็นเพราะว่าวันนี้นะครับหลังจากที่เรานะเป็น เอ เอ็ม ทั้งคู่แล้ว เงินเข้าบ้านนะครับไม่เคยมีวันไหนไม่มีเงินเข้าบัญชีนะครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่านี่คือสิ่งที่ผมประทับใจ และในเรื่องของว่า Fingo มันดียังไงนะครับสินค้า Fingo โอ้โหบางคนบอกสินค้านะอัปเกรดน้อยแต่คุณลองคิดดูว่าวันนี้นะครับสินค้าที่คุณจะช็อปมีเป็นพันๆรายการคุณจะช็อปหมดไหมนะครับไม่ต้องไปมีสินค้าเยอะเหมือน Lazada เหมือน Shopee นะครับไม่ต้องหรอกครับคุณช็อปไม่หมดหรอกแต่ว่าวันนี้คุณมองให้เห็นเป็นโอกาสนะครับว่าโอกาสที่เราจะเป็นเจ้าของห้างออนไลน์ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ถ้าคุณลุยจริงๆทำจริงๆนะมันรวยทุกคนนะครับไม่มีใครเจ็บตัวในธุรกิจ Fingo ไม่มีใครหมดตูดเพราะ Fingo ไม่มีใครล้มละลาย Fingo ไม่เคยไม่มีจริงๆที่หนำซ้ำนะ Fingo ทำงานบนออนไลน์ได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์อย่าว่าแต่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คือตรงนี้ที่ผมมองเห็นว่าเนี่ยคืออย่างเงี้ยแหละนี่ของแท้แต่ Fingo นะฮะยิ่งนะครับยิ่งทำแล้วมีคนสำเร็จมากๆวันหนึ่งนะฮะเพื่อนๆครับ เพื่อนๆจะเห็นคนมนุษย์ร้อยล้านนะครับจากธุรกิจแบบนี้ เราไม่เคยเห็นเลยฮะมนุษย์ร้อยล้านในธุรกิจเครือข่ายนะครับหรืออะไรต่าง